ที่บูธ Isuzu นะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับก็รถใน line up ที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับอาจจะมีการมาตกแต่งเพิ่มเพื่อโชว์ในงานนี้บ้างนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับ New Isuzu Mu-X ที่มาพร้อมกับสีใหม่ แล้วก็ตัดสีน้ำตาลเนี่ยไปแล้ว สีอื่นยังมีเหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า Step Sensor นะ Step Tailgate ก็ว่ากันไปนะครับก็ตกแต่งนี่แหละเรารีวิวไปแล้วไง ใช่ไหมก็น่าจะเห็นกันนะครับมาดูได้ที่งานแล้วกันครับใครแบบว่ายังไม่เคยสัมผัสตัวรถนะครับก็มาดูได้ที่งานในครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่สิบสองธันวาคมนี่คือตัวรถนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กลายใหม่อ่า นี่นี่นี่ก็มีให้เลือกหลายเกรดนะครับแล้วก็ในเกรดเริ่มต้นอย่างตัว Active เนี่ยก็มีการเพิ่มในเรื่องของหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับกล่องเก็บแว่นอะไรพวกนี้นะครับ นี่ Step Tailgate ของเขา นี่เห็นไหม ก้าวถอยเปิดนะครับ ก็ เอาโทรศัพท์มือถือนะครับสแกนดูข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ที่ ใหม่นะครับก็คือตัว Isuzu D-Max ที่เพิ่ม Magic Eye ภาษาสื่อสารทางการตลาดนะครับมีเกมให้เล่นด้วยนะครับก็ในบูธเลยนะครับตัวนี้ก็เพิ่ม Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็เพิ่มระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนเพิ่มระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าช่วยเบรกฉุกเฉินคือเราก็พาไปดูมาหมดแล้วถูกต้องไหม ยังไม่มีกล้องรอบคัน นะครับรีวิวแล้วนะครับขับแล้วนะครับก็เพิ่มราคาขึ้นไปนะครับ ตัวนี้หลักๆแล้วภายนอกตัวรถเหมือนเดิมแต่ว่าไปเพิ่มเติมในเรื่องของเซ็นเซอร์มากขึ้นนะฮะยังมีพวกแบบ Cab โฟร์นะครับ Cab โฟร์นี่ก็มาดูได้ที่งานบางทีแบบไปดูที่อื่นใช่ไหมก็บางทีมีบ้างไม่มีบ้างนะครับนี่ D-Max Cab โฟร์นะครับสี่ประตู หุยมีกุญแจพร้อมเลยแต่ห้ามบิด <laughs> นะครับนี่บิดไม่ได้แล้วยังไงอ่ะมันบิดไม่ได้จริงเหรอ หรือยังไง <laughs> แล้วก็ไม่บิดเฉย เออเออเออ นะครับ Cab โฟร์เกียร์ออโต้ไงน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้บางคนแบบไม่อยากได้ manual นะแต่อยากได้ตัวถังที่มันเป็นตัวเตี้ยใช่ไหมมันไม่ค่อยมีให้เลือกนะตลาดบ้านเราเนี่ยก็ต้องเป็นพวกเจ้าตลาดนะที่มีเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นตัวเตี้ยแล้วเป็นสี่ประตูขึ้นลงง่ายขับง่ายนะเกียร์ออโต้หก speed เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรพวงมาลัย multifunction หน้าจอมีให้แต่ได้เบาะผ้านะครับมาดูได้ที่งานนะครับหรือว่าดูเราก็ได้จริงๆเราก็เคยพาไปดูนะจริงๆแล้วรถก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบางเกรดแต่อย่างคันเนี้ย เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าสนใจ เนี่ย ดูซิว่าจะใช่ตัวที่เราแบบ ดูไว้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น Space Cab มีจอเกียร์ออโต้อ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าสนใจ มีจอเกียร์ออโต้ แต่เป็น Space Cab เผื่อบางทีแบบต้องบรรทุกเยอะนะครับ แต่ว่าอยากได้เกียร์ออโต้ไว้ขับให้มันสบายๆหน่อย ตัวนี้ก็ได้ cab เปิดได้ เก้าสิบ องศา นี่ present present ให้คุณผู้ชมได้ดู เราคงไม่ต้องไปติอะไรกันมากใช่ไหม ในงาน Motor Expo เราก็พาดูแหละครับ เพราะว่าตอนรีวิวเนี่ยเราติไปเยอะแล้วนะครับ ในแต่ละค่ายนะฮะ เราติหมดเลยนะครับ ติทั้งรถติทั้งคุณผู้ชม ติทุกอย่าง แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเกรด standard หน่อย ก็คือล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อกระทะ ยางติดตั้งก็จะเป็น Bridgestone Duravis นี่ X-Series นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเลย สติกเกอร์ลายใหม่ แล้วก็บริเวณกันชนหน้าเป็นเหมือนสเกิร์ตที่ออกแบบใหม่นะครับ ชิ้นนี้ นี่ออกแบบใหม่เลย นี่ X-Series จริงๆก็พาไปดูตัวรถมาแล้วนะ ของใหม่เนี่ยเพิ่มสีเทา Opaque นะครับ เดิมเนี่ยจะมีแค่ดำกับขาว ตอนนี้มีเทา Opaque เข้ามา เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาท X-Series ข้างในตัวเบาะ อ้อ เบาะเขาปรับ เบาะปรับเรื่องแถบการตกแต่งนะแถบสีแดงเนี่ยมีการปรับแค่นี้ ข้างในนี้แค่นี้เนี่ย X-Series เทา Opaque เห็นไหมก็มีหมดนะครับ สีนี้ทั้งตัวยกสูง แล้วก็ตัว Speed เนี่ยตัวต่ำเนี่ยตัวเตี้ยเนี่ยเขาเรียก Speed X Series Speed คือเวลาเรียกคือ Isuzu X Series นี่ X Series Speed หรือ X Series Highlander แต่ล้อแม็กเหมือนเดิม อันนี้แหละหลายๆคนอยากได้กัน แล้ว Mu-X ที่ผมบอกว่าใหม่ นี่นี่นี่คำว่าใหม่คือเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ เปลี่ยนลายล้อแม็กแต่นี่คือเขาแต่งล้อแม็กมา นี่แบบสายซิ่งเลยนะ นี่เขารู้ target ลูกค้าชัดเจนนะ คือ Active เนี่ยมีการไปเพิ่มหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ไปเพิ่มเรื่องของปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยด้วย นี่เห็นไหมที่เพิ่มคือปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอแต่ว่าเป็นหน้าจอแบบขนาด เจ็ด นิ้วนะนะครับ แล้วก็เพิ่มนี่นี่นี่กล่องเก็บแว่นมันมาเป็นแพ็กเกจจากโรงงานที่เพิ่มเติมก็มาก็เพิ่มราคาไปด้วย จริงๆแล้วก็เพิ่มลายล้อแม็กใหม่ อย่าเรียกว่าเพิ่ม เรียกว่าเปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่นะครับ แต่ก็เพิ่มตังค์นะ เพราะนี้มันเพิ่มไง ก็จะน่าสนใจมากขึ้น มีจอแล้วไง เพราะว่าตัวนี้ก็ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ ที่บูธอีซูซุนะครับ ต้องมาคุยกับพี่ยุทธเลยนะครับว่าในปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ผมเห็นข้างๆเนี่ย
ครับ
คันอื่นเนี่ยผมพอรู้เรื่องรู้ราวหมดแล้ว
ครับ
ข้างๆทำอะไรไปบ้าง แล้วคอนเซปต์คืออะไรทำไมถึงเอามาโชว์ในงาน Motor Expo ปีนี้
ครับ ในงานปีนี้ของปลายปีนะครับ
ครับ
อยากเรียนผู้ชมว่ารถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปกติแล้วจะเป็นสไตล์แบบแฟชั่น
ครับผม
พอขายขายไปจากปีแรกๆ Market Share ก็จะค่อยๆ ขยับลดลงเรื่อยๆ แล้วก็รถรุ่นคุ้มค่าใช้งานก็จะขึ้นมาตอบโจทย์เพิ่มขึ้น วันนี้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ก็เดินทางมาคือ สาม ปีแล้ว รถยนต์ สาม ปีนี้นะครับ Market Share ถือว่าดีต่อเนื่อง และวันนี้อยากเรียนท่านผู้ชมว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ชัดๆนะครับว่ารถยนต์เป็นที่นิยมชมชอบหรือไม่ก็คือเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง รถที่ไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งนั่นหมายความว่าเขาไม่กล้าเน้นไม่กล้าที่จะเข้าไปวัดดวงด้วย ถ้าเกิดมีการผลิตชิ้นส่วนที่เป็นชุดแต่งแต่ขายลำบาก แล้วก็เป็นภาระของทางร้านค้า ก็จะก่อให้เกิดเรื่องของประเด็นที่ไม่สามารถแต่งได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ชุดแต่งนั้นไม่มาแบบนี้นะครับ วันนี้อยากเรียนว่ารถยนต์ที่แต่งประเทศไทยเป็นจุดตั้งต้นของการขายรถยนต์ที่แรกในโลก แล้วก็ประเทศต่างๆนั้นสร้างต่อๆมา ทีนี้ประเทศที่ทำการผลิตชิ้นส่วนหลักๆคือออสเตรเลีย คันนี้ทั้งคันเช่นกันนะครับ ยกเว้นล้อกับยางคือออสเตรเลียทั้งหมด ก็คือในแบรนด์
อืม
เอ อาร์ บี เอ อาร์ บี นั้นก็คือมีชุดแต่งที่ผลิตจากที่ออสเตรเลีย แล้วก็มีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศไทย แต่เนื่องจากคันนี้ครับเป็นครั้งแรกที่ Import มาทั้งคันเลยก็คือชุดแต่งทั้งคัน
อืมครับผม
กันชนที่เรามักจะคุ้นว่า เอ อาร์ บี นั้นจะเป็นลักษณะของทรงที่เป็นแบบที่มีตัว side rail
ครับ
มีการกระแทกด้านข้างแล้วต่อเป็นบันไดข้าง แต่วันนี้ครับก็คือเป็น bull bar bull bar นั้นมีความแข็งแรงใช่ครับ
ตัวนี้
มีความหนาคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะทะมัดทะแมงเพิ่มขึ้น
ครับพี่
แล้วก็มีทรงที่ค่อนข้างจะแบบสอดคล้องไปกับตัวรถยนต์มากขึ้น ไม่หนาเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ถ้าคุณเบิร์ตสังเกตครับ โอ้โห แข็งมาก เบาแต่แข็งแรงเนื่องจากเขาใช้วัสดุผสม
ตัวนี้เนี่ยคือเขาก็ยึดไปกับแชสซีตัวรถเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีการคำนวณนะครับว่าในส่วนของกันชนที่ใส่เพิ่มนั้นต้องทำงานสัมพันธ์กับชุดถุงลมนิรภัย ถ้าใส่เสร็จแล้วมีความผิดเพี้ยนทำให้ชุดถุงลมทำงานผิดพลาดก็ไม่ได้
อา
ทีนี้คุณเบิร์ตสังเกตดูครับ เราเห็นไฟสปอตไลท์ที่นี่
ครับผม
คุณเบิร์ตสังเกตว่ามีตรงไหนไหมครับ
นี่
นี่ครับซ่อนอยู่ ถ้าเราไม่ทันสังเกตครับ โอ้โห มีชุดไฟ แอล อี ดี ซ่อนตรงนี้ด้วย วันนี้คือเรื่องของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี รถยนต์ต้องการติดเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ใส่เหมือนเดิมได้รอบคัน แปดจุดเหมือนเดิมนะครับ
อืม
กันชนให้ความแข็งแรงแล้วก็เข้ารูปนะครับ ไฟต้องใช้งานจริงติดตั้งทั้งหมดเข้าที่ ทีนี้รถคันนี้ครับคุณเบิร์ต ช่วงล่างก็คือเป็นพระเอกอันหนึ่งเหมือนกัน ที่เป็นโช้คอัพสปริงสับแท้งมาครบๆ ก็คือของ เอ อาร์ บี บี พี ห้าสิบเอ็ด
อ๋อ บี พี ห้าสิบเอ็ด
ใช่ครับก็คือมาครบหมดทั้งด้านหน้าด้านหลัง
นี่นี่นี่
ส่งผลให้รถคันนี้นั้นสูงจากเดิมสัก สอง นิ้ว เพราะว่ามีการเปลี่ยนแหนบท้ายด้วย
จริงๆ พอติดตั้งไปน้ำหนักตัวรถเพิ่มเนี่ย ก็ต้องมีการเซตใหม่ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างนี้คุณเบิร์ตตรงนี้ครับ
อ่า
อนาคตลูกค้าท่านที่สนใจก็คือใส่ winch หรือว่ารอกไฟฟ้าได้
น้ำหนักเยอะขึ้นตัว บี พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ย มันสามารถไปเซตได้
ใช่ครับ
ว่าคุณใส่กันชนแบบไหน
ใช่ครับ
อ่า
แล้วทีนี้ครับความตั้งใจของเขานะคุณเบิร์ต แม้แต่ไฟที่เป็นไฟตัดหมอกก็เป็นแอล
ครับ
อี ดี ก็คือเป็นไฟส่องสว่างเหมือนกับไฟติดรถยนต์ เพราะฉะนั้นมาครบหมด
จริงตัวนี้นี่น่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วย อ่าผมเคยเห็น
ถ้าเป็นอีกอีกทรงหนึ่งที่พิวใส่อยู่นะครับ ก็คือเป็นไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี ในตัวเหมือนกัน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วย แต่พอดีว่าอันนี้เขาบอกว่าครั้งแรกของวงการเลยครับ แล้วก็ส่งมาที่นี่คันแรก
ตรงรุ่นกับ D-Max
ใช่ครับ
จริงๆแล้ว เอ อาร์ บี เนี่ยทำหลายรุ่นหลายโมเดลของเขาก็ทำให้กับ
ใช่ครับ
D-Max ด้วยตรงรุ่นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ นี่ด้านล่างเนี่ยครับพี่ Old Man Emu
ใช่ครับ ถ้าท่านใดเห็นแบรนด์ Old Man Emu ก็คือ เอ อาร์บีเป็นเจ้าของ
เออาร์บี ชุดนี้มันมากับกันชนใช่ไหมพี่
กันชนมาเสร็จปุ๊บ ทางคุณวีรศักดิ์เจ้าของ วี วี พี สี่คูณสี่ ครับ ชอบสั่งชิ้นนี้มาเพราะว่า
อ๋อ
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับคุณเบิร์ตมีคนถามเหมือนกัน อย่างเมื่อเช้านี้ก็มีคนถามว่าติดตัวนี้เอาไว้ช่วยคนอื่นหรือว่าไงพี่บอกว่าถ้าติดตัวนี้นะ เรามีจุดยึดเราใช้ตัว High Lift Jack เมื่อก่อน เราใช้รอกไฟฟ้าดึงตัวเองขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดเรามีอย่างอื่นนะครับ หรือมีสลิงขึ้น หรือกรณีที่เรานั้นจะไปช่วยคนอื่นก็คือมีจุดยึดที่แข็งแรง
และที่สำคัญเลยรถ Isuzu เนี่ยเวลามาโชว์ในงานอย่างเงี้ย
ครับ
บอกราคาทุกชิ้น
ใช่ครับคุณเบิร์ต ถ้าคุณเบิร์ตไปที่ด้านข้างรถยนต์เนี่ย
ที่ข้างตัวรถเลย
เราจะ declare ทุกอย่างชัดเจน เพราะว่าอยากให้ทางลูกค้ามองว่ากันชนกี่บาทบันไดข้างกี่บาทนะครับ จะแสดงรายการอย่างนี้เลย
ง่ายเลยบางคนบอกอยากได้กันชนอยากได้บันไดข้างล้อเลยพี่นี่ยี่สิบนิ้ว
ใช่ครับ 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 ถ้าคุณเบิร์ตลงไปที่ยางครับ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ ปิกอัพมาจากโรงงานคือล้อขอบ สิบแปด
ใช่ครับ
เขามักจะใส่เป็น สองหกห้า หกห้าสิบแปด นี่คือแบบบวกอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามาในแง่ของการที่ชดเชยขนาดล้อแล้วก็เทรนด์ก็คืออยากได้ล้อใหญ่ขึ้น ล้อที่ตอบโจทย์วันนี้คือจะมีในส่วนของยี่ห้อ Fuel F U E L Fuel กับยี่ห้อ
อืม
เค เอ็ม ซี
นี่สไตล์อเมริกันเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ล้อนี่คือตรง offset เป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือจะเห็นว่าล้อไม่ยื่นใส่ยางขนาด
อืม
สามศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ ซึ่งวันนี้ก็อยากบอกนะครับว่าถ้าเราเป็นขาลุยโตโยไทที่เป็นรหัส อาร์ ที เนี่ย Rough Terrain เนี่ยดุมาก แล้วก็พิวเองก็ที่บ้าน สอง คันก็ใช้อยู่ตัวนี้
ครับ
เวลาเราใช้ไปเนี่ย สองสามหมื่นกิโลเมตรครับคุณเบิร์ตยังเงียบไม่หอนแล้วก็ยางนุ่มมาก ปกติแล้วยางไซนี่จะแข็ง แล้วก็สังเกตครับคุณเบิร์ตข้างล่างเหมือนกัน บี พี ห้าสิบเอ็ด บวกกับโอแมที่เป็นแหนบ
เป็นแหนบทั้งชุดเลยนี่คือทั้งเซ็ตหมดเลยจบเลย
ใช่ครับ แล้วเวลาซื้อนะคุณเบิร์ตราคาพิวถือว่าแฟร์นะแสนสามกว่าเนี่ยถือว่าได้ครบหมดแล้วก็ได้ความ firm เราอาจจะมีภาพลักษณ์ว่าเวลาเราใช้ เอ อาร์ บี เนี่ยใช้ โอ แมน เนี่ยแข็งกระด้างไม่ใช่เลยนะครับ
ครับ
พอวันที่ได้ขับรถตัวเองเนี่ยได้เซ็ต โอ แมน ทั้งชุดแบบโอ้โห เราไปมัวคิดตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วว่าช่วงล่างเขาเนี่ยกับประเทศเขาออกแบบเพื่อความทุรกันดารเอาไว้ลุยช่วงล่างต้องแข็งแรงมาก มันก็มาด้วยความที่ไม่นุ่มนวล
อืมครับ
มาวันนี้นะในประเทศไทยอยากบอกว่าเวลาขับอย่างนี้แล้วแบบโหคุณเบิร์ตได้ feeling มากหนึบด้วยนุ่มนวลด้วย
ผมเอาตัวที่อีกตัวหนึ่งติดตั้งเหมือนกันเลยของ
ครับครับ
Isuzu นี่ไปขับ
ครับ
ที่ชอบคือตอนที่มันเข้าโค้งคือรถโยงไงครับปกติเรารู้สึกว่าแบบมันเข้าโค้งมัน
ครับ ลอยๆนะ
อันนี้คือกริปเลย
ครับ
คือยิ่งบางคนเนี่ยขับรถเร็วมากเปลี่ยนเป็นใส่ยางทางเรียบ
ครับ ครับ
คุณใส่เติมความเร็วในโค้งได้มากกว่ารถปกติเข้าไปอีก
ใช่ครับ แล้วสังเกตนะคุณเบิร์ตเมื่อกี้เนี่ยเราเดินข้ามมาด้านหน้ากันชนเนี่ยเขาก็จะมีหัวปิด หมายความว่าถ้าเกิดวันข้างหน้าคุณเบิร์ตอยากจะใส่กันชนแล้วก็มี side rail กันกระแทกด้านข้าง ก็ต่อได้อีกเหมือนกันอย่าคิดว่ากันชนแบบนี้ต่อไหมนะครับ
ครับ
ก็คือกันชนสไตล์นี้ต่อที่เป็นแบบนี้ครับ จากกันชนมาหาบันไดข้างได้เลย
ใช่เข้าใจว่า เอ อาร์ บี เขามีเป็นเหมือนแบบ
เผื่อไว้ให้
เลือกได้เลย
ใช่ครับ
ด้านท้ายตัวนี้ผมเข้าใจว่า D-Max เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเวลาเราเข้าไปที่หน้าจอ
ครับ
มันเลือกได้ว่าสมมติว่าคุณติดตั้งกันชนท้ายเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
คุณเลือกตัวเซ็นเซอร์ได้
ใช่ครับ
ว่าคุณติดตั้งอุปกรณ์เข้าไป
ใช่ครับ
อ่าบางคนไม่รู้นะ
วันนี้ครับถ้าถ้าคุณเบิร์ตมองครับกันชนเนี่ยออกแบบมาทุกอย่างต้องเข้าชุด แล้วก็ถ้าเป็นเรดาร์ด้านหลังต้องใช้งานได้จริงคุณเบิร์ต
เออจริงพี่ เพราะว่ากันชนเดิมของเขาเนี่ยเขาทำมาเป็นชิ้นที่มันประกบกันกับ body พอถอดออกไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอออันนี้อันนี้แบบว่าเข้ารูปเลย
แล้วเขาจะต้องเน้นครับว่างานต้องสวยงามเส้นสายต้องต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เข้ารูป และที่สำคัญคุณเบิร์ตคือแบบมีอันนี้ก็แข็งอยู่แล้วมีตัวนี้อีก โอ้โหแบบสุดจริง ๆ ครับแล้วก็เซ็นเซอร์
เออแล้วดูรอย รอยอาร์คเนียนกริบเลย
ใช่ครับ ต้องบอกว่างานฝีมือมากนะครับ
งานฝีมือพวกนี้มันใช่ไหมพี่
เข้าใจผู้ใช้รถชาวไทยจริง ๆ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ในส่วนชุดขอลากพ่วงนะครับ แล้วก็เสียบในส่วนของสวิตช์ไฟได้อีกนะครับ แล้วก็คุณเบิร์ต
แล้วก็มีข้างบนใช่ไหมครับ
วันนี้ slim มาก
base rack
เอ อาร์ บี Base Rack นะครับ ซึ่งหมายความว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นชุดหลังคาหนาๆใหญ่ๆ วันนี้นั้นกระชับแล้วก็ slim เวลาวิ่งที่ความเร็วเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการต้านลม
อ๋อ
เสียงหอนก็จะไม่ค่อยมี นี่คือความง่ายในการขับแล้วนะครับ
แต่ถ้าหากว่าอยากติดตั้งเผื่อแบบว่าบรรทุกสัมภาระ
แล้วก็แข็งแรง ใช่ครับ
ก็ไปได้หมด
ใช่ครับ
ที่สำคัญเป็น
แล้ว
โฟร์ บาย โฟร์
ใช่ครับ คุณเบิร์ตถ้าคุณเบิร์ตมองข้างหน้าอีกครับ
โอ
โซนจ้ริง
มีสปอตไลท์อีก
ๆ ครับคราวนี้ใช่ วันนี้ก็คือเป็นไปตามในส่วนของที่ผู้บริโภคชอบนะครับก็คือเรื่องของการ
ครับพี่
camping เรื่องของการที่จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างหลากหลาย เพราะฉะนั้นรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยต้องใช้ได้ครบหมดจันทร์ถึงเสาร์เอาไว้ใช้ทำงาน วันหยุดยาวๆ ก็ใช้รถคันนี้คันเดียวกัน
อืม
นะครับ
มีแคมเปญหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่คนเข้ามาในบูธ
ครับ
แล้วสามารถเล่นกิจกรรมกับทาง Isuzu ได้บ้างครับ
ถ้าเราไปที่ด้านข้างบูธนะครับ คุณเบิร์ตจะเห็นว่าเขาจะมีโชว์ในส่วนของข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของ Magic Eyes เรื่องของความปลอดภัยขั้นสูงที่เป็น
อืม
เอ ดี เอ เอส คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่
ครับ
ก็อยากที่จะ educate เพราะว่าวันนี้ The New S The New D-Max นั้นติดตั้งมาแล้ว ถ้าเป็น D-Max ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการปิกอัพเมืองไทยที่มีการติดตั้งที่เป็นกล้องคู่ด้านหน้า ใช้โหมดที่ว่าเป็นตัว Stereo ซึ่งจะให้ความแม่นยำสูงมาก
บางคนบอกว่าเอ๊ะมันครั้งแรกไงกล้องคู่เนี่ยยังไม่เคยมีใช้ในปิกอัพรุ่นไหนเลยในเมืองไทย
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็โหมด Stereo ด้วยปกติจะเป็นโหมด
อ่า
mono ไม่ก็เรดาร์
ใช่
ก็คือขั้นต่ำสุดเรดาร์ขั้นต่อมาคือเป็นกล้องหนึ่งหรือกล้องสองตัวแล้วเป็นโหมด mono และนี่คือเป็นตัว Stereo ซึ่งก็คือขั้นสุดแล้ว ต้องเรียนว่าพิกัดนั้นแตกต่างกันมาเรื่อยๆนะครับ
ก็เนี่ยครับ อืมนี่ก็คือสิ่งที่พิยุทธแล้วก็ทางอีซูซุนะครับบอกกับคุณผู้ชมนะครับในปีนี้ว่าในงาน
ครับ ครับ
Motor Expo นั้นมีอะไรบ้างก็เชิญทุกท่านเลยนะครับมาเยี่ยมชมบูธอีซูซุได้มาดูตัวรถได้
ครับ ครับ ครับ
มีรถอีกหลายรุ่นหลายโมเดล
ใช่ครับ มีทั้ง D-Max Mu-X แล้วก็ X-Series นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรามาในแง่ของการที่จะตกแต่งรถยนต์อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราอยากจะจัดทรงแต่งซิ่ง ก็จะมีรถยนต์ Mu-X ที่ราคา ห หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านบาท
อันนี้ขายดีมาก
ใช่ครับ เป็นรุ่นหลักเลยนะครับ ก็คือรุ่น Active ที่ว่า Market Share ระดับ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วลูกค้ามักจะชอบจัดทรงแต่งซิ่ง ก็อยากเรียนครับว่าจะรถคันนี้ก็ดีจะ Mu-X ก็ดี การที่จะแต่งอะไรก็แล้วแต่ อยากให้เน้นนะครับว่ารถยนต์ทุกคันเนี่ยสมบูรณ์แบบมาจากโรงงาน การตกแต่งชิ้นส่วนใดๆ คือต้องเน้นที่ความปลอดภัย แล้วก็บริษัทเองก็ไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องแต่งแบบนั้นแบบนี้ แต่เนื่องจากที่มาที่นี่ครับทำไว้เป็นแนวทางให้กับผู้บริโภค
ครับผมก็ถือว่าเป็นการตามเทรนด์ตลาดนะครับที่มันเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้บริโภคจริงๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับพี่ยุทธมากๆแล้วก็ขอบคุณทาง Isuzu ด้วยครับ
ขอบคุณครับคุณเบิร์ตครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณแฟนรายการนะครับ